ฟิลิป โรลเลอร์ แบ็คขวาทีมชาติไทยบินกลับเยอรมันอย่างด่วน ฟิลิป โรลเลอร์ แบ็คขวาทีมชาติไทยจะไม่สามารถลงสนามในศึกไทยลีกช่วยทีมราชบุรีมิตรผล FC ได้พักใหญ่ หลังจากเจ้าตัวได้ขออนุญาตเดินทางกลับไปยังประเทศเยอรมันเพื่อไปเฝ้าภรรยาที่กำลังจะใกล้คลอด ส่งผลให้ราชบุรีมิตรผล FC จะขาดฟิลิป โรลเลอร์แข้งแกนหลักของทีมอย่างน้อยๆไปจนถึงเดือนมกราคม 2021 รวมถึงเกมที่จะต้องออกไปเยือนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในวันที่ 9 มกราคมนี้ด้วย เนื่องจากฟิลิป โรลเลอร์หากกลับมายังประเทศไทยก็ต้องเข้ารับการกักตัวอย่างน้อย 14 วันตามมาตรการความปลอดภัยในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ทั้งนี้ในรายงานระบุว่าก่อนที่แบ็คขวาทีมชาติไทยแข้งดาวซัลโวรายนี้จะออกเดินทางไปยังประเทศเยอรมันฟิลิป โรลเลอร์ได้รับการต่อสัญญาเพิ่มอีก 2 ปีอีกด้วย เท่ากับว่าเขาจะอยู่ค้าแข้งกับทีมอย่างน้อยไปจนถึงปี 2025 เลยทีเดียว